ทุกคนเราอยู่ที่ร้านโจ๊กแม่สมอตแต่เราจะไปศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยนะฮะทุกคนเพราะว่าออกมาฝั่งทนทั้งทีเราต้องนึกถึงบุญคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะน่าจะไปวัดอินทารามเคยไปไหมพี่วัดอินทารามสมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะมีบุญคุณกับเรามากเลย นะฮะมหาราชขององค์เดียวของกรุงธนบุร <hi> ีทุกคนเห็นว่าเป็นที่ประดิษฐ์สถานของพระอัฐิ e ของท่านกับพระอัครมเหสีด้วย <encant państwo. S 1> ใช่ไหมฮะเดี๋ยววันนี้ต้องไปด้วยพอดีมาพักที่เด็กเขาอยู่โฮสเทลสิีทับหนึ่งพอมีด้วยเหรอฮะอ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะาภาษาชาวบ้านก็คือเตียงเตียงอ่ะอ๋ออจ้าออ๋ออ๋ออ๋อน้ำเป็นเป็น เป็นวัดที่มีความหมายเป็นท่านท่านรักวัดนี้มากไงท่านแบบปฏิบัติธรรมแล้วก็อุปการะประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อมาก็ได้รับมีการสร้างเจดงเจดีด้วยแล้วก็ละการที่3มก็จะเปลี่ยนชื่อเมื่อก่อนก็เรียกว่าวัดบางยี่เรือหะทุกคนบางยี่เรือนอกอะไรประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ไกลาจากเด็กขาดูอีกฮะก็ไปเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปดีไหมทุกคนหรือจะขับรถเบนซ์เหาะไปดีไหมหรือยังไงก็ตามนะฮะต้องไปให้ถึงนะฮะวันนี้ฮะ ดูน่าทานมากๆเลยทุกคนจ้าอ,อร่อยอ่ะใส่น้ำส้มหน่อยเพราะเราชอบเปรี้ยวอทุกคนนี่ถ้าเกิดเราไม่ได้มาพักที่นี่ไม่ได้มาไอคอนสยามนะฮะไม่ได้ข้ามแม่น้ำเจ้าพยามาจากฝั่งบางรักโรบินสันบางคนบอกว่าไปยังไงอ้อมโลกมากจะมายังไงแค่ข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพยาสะพานปกติพระเจ้าตักสินนะฮะมีรถไฟฟ้าคู่ขนานมาเลย ก็มาลงที่สวนป่าเฉลือพระเกศพระเจ้าดักสินนะฮะก็เดินซอยสิบสี่ทับหนึ่งจะอยู่ตรงข้ามสวนป่าสวนป่าเฉลืกพระเกศพระเจ้าดักสินเลยทุกคนนะฮะแล้วก็ตั้งหลักก่อนที่ไปไม่ไกลแล้วฮะจะไปอนุสาวรีรรย์พระเจ้าดักสินหรือจะไปศาลก็ได้ทุกคนศาลโดยพระเจ้าดักสิน อร่อยมากตนเช้าเช้าเนาะไปทํางานเด็กไปเรียนหนังสือก็มาทานได้บางคนควณอย่าจะเทคกอาเวด้วยฮะอ,อร่อยมากไปวัดอินทารามเนาะทุกคนเป็นวัดอารามหลวงชั้นตรีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย วัดอารามหลวงเนี่ยจะมี3แบบนะชั้นเอกชั้นโตชั้นโทชั้นตรีถ้าเกิดพระอารามหลวงชั้นตรีเนี่ยก็จะมี3ลักษณะคือลงท้ายด้วยราชวรมหาวิหารนะฮะแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าวรมหาวิหารแล้วก็ลงท้ายคำว่าวรวิหารเฉยๆอ๋อลงท้ายด้วยว่าราชวรวิหารอันจะสับสนนะเอาใหม่ราชวรมหาวิหารก็อย่างเช่นวัดโพวัดแจ้งวัดสุทัศน์ นะฮะการลงท้ายด้วยราช,ชวรมหาวิหารเต็มยศเลยเป็นพระอารามหลวงอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งจะลงท้ายแค่คําว่าวรามหาวิหารได้แก่วัดใหญ่พระพุทธชินราชที่พิษณุลโลกวัดพระสิงห์วัดพระธาตุพนมอย่างเงี้ยฮะจะลงท้ายด้วยควํา,าออคว่าราชไม่มีคําว่าราชแต่คําว่าวราวิหารเฉยๆวรมหาวิหารเฉยๆแต่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเหมือนกันแต่ลงท้ายต่างกันก็จะเป็นกลุ่มๆกันไป แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งลงท้ายคําว่าราชวิหารเฉยๆราชวรวิหารเฉยๆไม่มีคําว่ามหาก็จะได้กลุ่มของพระธาตุชัยยาพระบระมธาตุชัยยาพระบระมวัดมหาธาตุที่จังหวัดสุขโขทยัยแล้วก็วัดเสนาสนารามที่ยุทยาก็จะเป็นพระอารามหลวงอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมี3มกลุ่มและลงท้ายใช้สาแบบไม่เหมือนกันนะครับนี่เฉพาะพระอารามหลวงชั้นเอกก็ลงท้าย3แบบแล้วทุกคนส่วนพระอารามหลวงชั้นโทชั้นตรีนีก็ต้อง โอ้โหจำกันไม่หวาดไม่ไหวอ่ะทุกคนอ่ะกินป้อนทุกคนอืมออร่อยมากเขาจะใส่ปลาท้องปูก็ได้นะครับชุกปลาสมอนเขาก็รอไว้นะฮะสำหรับทุกคนที่อยากกินโจ๊กที่ตุบเครื่องอร่อยมากอัดปอ้อนเดยวเดินไปตั้งหลักที่โรงแรมเด็กขุดโฮสเทลต่อฮะ เป็นโพสแล้วก็ลบเมมโมรีบางส่วนไม่นั้นยังไม่มีถ่ายะทุกคนมีพื้นที่เต็มตลอดจะลบคลิปไหนก็เสียดายประจําใจลบไปหลายคลิปเหมือนกันเพราะว่าบางบางคลิปลงหลายรอบแล้วบางทีคนดูอาจจะน้อยลงด้วยซ้ำนะบางคนก็ยังยอดดีอยู่อย่างคลิปที่ไปกรมหลวง,งชุมพรหาไซรรีอย่างเงี้ยคนจะชอบดูมากไปสักการะกรมหลวง,งชุมพรที่หาดไซรรีมีน้องใหม่รีสอร์ทโรงแรมนะฮะไปจากในเมืองก็นั่งรถสองแถวไม้ไป